นิทานเรื่อง ปลากับกระทะ ในห้องครัวที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมกรุ่น พ่อครัวร่างใหญ่กำลังง่วนอยู่กับการทำอาหาร เขาหยิบปลาสดหลายตัว ใส่ลงในกระทะใบใหญ่ ที่น้ำมันกำลังร้อนชา เสียงชา ดังสนั่น พร้อมกับความเจ็บปวดที่แผ่ซ่างไปทั่วร่างของเหล่าปลา พวกมันดิ้นรนอย่างทุกข์ทรมาน ร้อน ร้อนเหลือเกิน ปลาใจร้อนตะโกนลั่น มันดิ้นพล่านไปมาอย่างบ้าคลั่ง เราต้องหนี อยู่ที่นี่ต่อไป เราต้องตายแน่ๆ ความกลัวและความเจ็บปวดทำให้มันมองไม่เห็นสิ่งใด นอกจากความต้องการที่จะหนีไปให้พ้น ปลาใจร้อนเหลือบไปเห็นแสงสีอมแดงวูบวาบอยู่ใต้กระทะ ดูนั่นสิ ทางออก แสงสว่างนั่นต้องเป็นประตูสู่ความเป็นอิสระแน่ๆ มันร้องบอกเพื่อนๆด้วยความตื่นเต้น โดยไม่ทันได้ฉุกคิดว่า แสงนั้นคืออะไร แต่ในหมู่ปลานั้นมีปลาตัวหนึ่งชื่อว่า ปลาสติ แม้จะเจ็บปวด แต่ปลาสติพยายามข่มความรู้สึก และใช้ปัญญาพิจารณา หยุดก่อนเพื่อนเอ๋ย มันร้องเตือน นั่นไม่ใช่ทางรอด แต่มันคือไฟ คือต้นเหตุของความทุกข์ทรมานของเรา เจ้ามันโง่ที่ยอมทนอยู่ ปลาใจร้อนไม่ฟังเสียงทัดทาน ข้าจะเลือกอิสรภาพของข้าเอง ว่าแล้วมันก็รวบรวมกำลังทั้งหมด ดีดตัวออกจากกระทะอย่างสุดแรง พร้อมกับปลาอีกหลายตัว ที่หลงเชื่อและเต็มไปด้วยความกลัว ร่างของพวกมันร่วงหล่นลงสู่เปลวไฟที่ลุกโชน เกิดเสียงดังฉ่าที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าในกระทะ ความทุกข์ทรมานของพวกมันจบสิ้นลงในกองเพลิงนั้น เป็นการหนีจากความทุกข์หนึ่งไปสู่อีกความทุกข์ที่ใหญ่หลวงกว่า ปลาสติมองภาพนั้นด้วยความสลดใจ มันเข้าใจในทันที นี่คือ อริยสัจสี่ข้อที่หนึ่งคือทุกข์ ความเจ็บปวดในกระทะ และข้อที่สองคือ สมุทัย ซึ่งคือเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง คือการทะยานอยากที่จะหนีจากความเจ็บปวด โดยขาดสติ ปลาสติเรียนรู้ว่าการดับทุกข์หรือนิโรธไม่ใช่การดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง แต่คือการมีสติรู้เท่าทันสถานการณ์ หรือมรรค การไม่ประมาทคือหนทางสู่การพ้นทุกข์ที่แท้จริง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดก็ตาม ในตอนนั้นเอง พ่อครัวเห็นว่าปลาสุกได้ที่แล้ว เขาจึงปิดเตาไฟ แล้วค่อยๆใช้ตะหลิวตักปลาสติขึ้นจากกระทะอย่างเบามือ วางลงบนจานที่เย็นสบาย ความทุกข์ทรมานจากความร้อนได้สิ้นสุดลงแล้ว แม้ชะตากรรมของปลาสติจะยังไม่จบสิ้น แต่มันก็ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า การกระทำด้วยอารมณ์วู่วามนำมาซึ่งหายนะ แต่การมีสติและปัญญา จะช่วยให้เราผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับสิ่งใดก็ตาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การหลีกหนีจากปัญหาหรือสถานการณ์ที่ไม่ดี ควรทำด้วยความระมัดระวังและการพิจารณาอย่างรอบด้าน เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายที่ใหญ่กว่าเดิม หลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้อง อริยสัจสี่สอนให้รู้จักปัญหาและหาทางออกอย่างถูกต้อง โดยการมองเห็นความจริงของสถานการณ์ การมีสติ การมีสติช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ให้ตกอยู่ในอารมณ์ หรือความกลัวจนทำให้เกิดผลเสีย การไม่ประมาท การตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว และไม่ทำการกระทำที่อาจนำไปสู่อันตราย จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานชาดกเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ